กล้า
ขอโทษครับมาแล้ว สวัสดีค่ะผู้ชม กล้าครับ มาสวัสดีผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ยกมือด้วยลูก ยกมือ ยกมือนะ อย่าเพิ่งเล่นที่หนีบผมนะลูกนะ สวัสดีครับ หล่อๆ หน่อยสิมองกล้องด้วยลูก
สวัสดี
อุ๊ย เห็นหน้าตัวเองหล่อยัง
สวัสดีครับผู้ชม ก็จะมาอ่านกระตุกกระต่าย
อ่านนิทานเพื่อนใหม่นะลูกนะ
เพื่อนใหม่แล้วก็
ครับ
จะได้สนุกสนุก
ครับผม
อ่านกันเลย
อ่านกันเลยนะครับ
อ่านกันเลยครับ
โอเค วันนี้ดีจัง โอ้ วันนี้ดีจังนะ คุณแม่มีงานให้ปุยฝ้ายช่วยทำ คุณแม่บอกว่า ลูกช่วยเอาขนมไปให้คุณป้าที่เพิ่งย้ายมาอยู่ตรงบ้านริมทางโน้นหน่อยสิจ๊ะ <laughs> สมมุติว่ากล้าเป็นปุยฝ้าย หรือว่าสมมุติว่าเป็นกล้านะ
กล้า
กล้าก็จะบอกรีบตอบว่าได้ครับนะลูกนะ แต่ในหนังสือนี่เป็นปุยฝ้าย ปุยฝ้ายก็บอกได้ค่ะ
ได้
หนูเอาไปให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นกล้า กล้าบอกว่าไง ผมจะเอาไปให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เหมือนกันเลย
นะครับ
อันนี้ก็นะครับ อันนี้ก็นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นกระต่ายผู้หญิง กล้าเป็นเด็กผู้ชาย กล้าก็ต้องพูดครับนะลูก
โอ้
<laughs> ทีนี้ปุยฝ้ายภูมิใจที่ได้ช่วยทำงานให้คุณแม่ แถมยังตื่นเต้นน่าดูที่จะได้พบเพื่อนบ้านใหม่ อยากรู้จังบ้านนี้จะมีเด็กๆ อย่างเราบ้างหรือเปล่าเนาะ ปุยฝ้ายคิดไปตลอดทางจนถึงหน้าบ้าน พอถึงหน้าบ้านละ สวัสดีค่ะคุณป้า แม่ให้หนูเอาขนมมาให้ค่ะ ปุยฝ้ายร้องเรียกเสียงใส ทันใดนั้น ตัวประหลาดหน้าตาพิลึกก็โผล่พรวดขึ้นมาจากรั้วหน้าบ้าน อุ๊ย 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 <laughs> ตัวประหลาด ปุยฝ้ายตกใจสุดขีด จนตะกร้าขนมหลุดจากมือ เธอวิ่งหนีกลับบ้านทันที โอ้โห ปุยฝ้ายกลัว ตกใจ ตกใจสุดขีดเลย เป็นไง วิ่งใหญ่เลยลูก ใช่ไหม
ใช่
ตัวประหลาดโผล่ขึ้นข้างรั้ว ปุยฝ้ายโผกอด เอ้ย โผกอดคุณแม่ แม่คะ แม่คะ ที่บ้านคุณป้ามีผีเด็กน่ากลัวที่สุดเลย คุณแม่ปลอบใจ คงไม่ใช่ผีหรอกจ้า งั้นพรุ่งนี้เราค่อยไปที่บ้านนั้นอีกทีนะจ๊ะ ปุยฝ้ายว่าเป็นผี ทีนี้ โอ๊ย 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 ป้านั่งครับ
ไป
ป้านั่งครับ ป้านั่งครับ โอ๊ย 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 ทีนี้ดึกแล้ว แต่ปุยฝ้ายยังนอนไม่หลับ อุ๊ยอุ๊ย ผีเด็กที่บ้านนั้นน่ากลัวจังเลย เป็นไงลูก
แล้วก็นอนหมอน
ปุยฝ้ายนอนไม่หลับเลยลืมตาแป๋วอยู่เนี่ย นึกถึงแต่ผีเด็กบ้านนั้นกล้ากลัวเปล่า
ก็กลัว
กลัวเหมือนกันเหรอ เอาทีนี้มาดู
ก็ยังไม่ได้กลัว
ก็กล้ายังไม่เจอเหมือนปุยฝ้ายใช่ไหม
ใช่แต่กล้านาอยู่กับป้า
ครับ วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นแล้วนะ ปุยฝ้ายได้ยินเสียงเด็กผู้ชายตะโกนมาแต่ไกล สวัสดีจ้า กระต่ายน้อยสีเทาวิ่งเข้ามาทักทาย
มันไม่ใช่ตัวประหลาดนะ
ใช่ มันบอกว่า ฉันชื่อสำลี ขอบคุณนะสำหรับขนมแสนอร่อย แล้วก็ขอโทษนะที่เมื่อวานฉันทำให้เธอตกใจ นี่ไง แล้วเขาก็มีของขวัญมาด้วยนี่ เอานี่ ฉันมีของขวัญมาฝากเธอด้วยนะ <laughs> ปุยฝ้ายมองสำลีด้วยความงง แต่ก็ดีใจที่เขาไม่ใช่ผีเด็กอย่างที่คิด เขาเอาของขวัญเอาขนมมาให้ด้วยนะ ปุยฝ้ายรับขนมมา แล้วยังไงต่อครับ ทันทีที่ปุยฝ้ายเปิดกล่องของขวัญ อุ้ย กบอ้วนผูกโบก็กระโดดพุ่งออกมา ปุยฝ้ายตกใจ ล้มก้นจ้ำเบ้าไปเลย
แล้วกบก็จะมากิน
แล้วทีนี้ไอ้เจ้าสำลีก็หัวเราะ <laughs> เลย เธอนี่ขี้ตกใจจริงๆ แต่ปุยฝ้ายร้องไห้โฮด้วยความโกรธ โอ้ดูสิสำลีนี่ชอบแกล้งเพื่อนเลยนะทำเป็นเอาของขวัญมาให้ แล้วยังทำให้สำลีเอ้ยทำให้ใครตกใจลูกทำให้ปุยฝ้ายใช่ไหม
ทำให้ปุยฝ้าย
เพราะอะไรครับ
เพราะกบ
เพราะเอากบใส่กล่องของขวัญให้ปุยฝ้ายใช่ไหมลูกนึกว่ากล่องขนมที่ไหนได้ เป็นกบผูกโบนี่เอง
กบผูกโบ
ใช่ลูกเอาทีนี้มาดูนะ คุณแม่ของเด็กทั้งสองรีบวิ่งมาดูสำลีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ผู้ใหญ่ฟัง ส่วนปุยฝ้ายยังร้องไห้ไม่หยุด คุณแม่ของสำลีจึงบอกว่า เนี่ยถ้าเป็นสำลีว้าย <laughs> อย่าทำอย่างนั้นสิลูกมันเจ็บนะ คุณแม่สำลีบอกว่าถ้ากล้าเป็นสำลีคุณแม่ต้องบอกว่ายังไง ถ้ากล้าทำแบบสำลีป้าก็ต้องบอกว่า กล้า ลูกต้องขอโทษปุยฝ้ายเดี๋ยวนี้นะ ใช่ไหม ถ้ากล้าทำแบบสำลี แต่นี่เป็นสำลีใช่ไหมในเรื่องเนี้ย ในนิทานเนี้ย คุณแม่เขาก็บอกว่า
มันอลิสเหมือน
ใช่สำลี
นิทานเลยอ่ะ
ลูกต้องขอโทษปุยฝ้ายเดี๋ยวนี้นะ ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วทีหลังอย่าเล่นอย่างนี้อีก ใช่ไหมครับ
ใช่
ปุยฝ้ายจ๋า ป้าขอโทษด้วยนะจ๊ะ
มันอลิสเลยอ่ะ
นะคุณแม่ของสำลีก็ขอโทษปุยฝ้ายด้วย ใช่ไหมลูก
มันอลิสเลยอ่ะ มันอลิส มัน
สำลีขอโทษเสียงอ่อย
อลิสอ่ะ
คุณแม่ของปุยฝ้ายบอกว่าให้อภัยสำลีนะลูก เขาขอโทษแล้ว ก็ดีกันเถอะจ้ะ เป็นเพื่อนกันดีกว่า ลูกจะได้มีเพื่อนเล่นด้วยไงล่ะ อ๋อ คุณแม่ปุยฝ้ายก็บอกปุยฝ้ายด้วย ว่าถ้าเพื่อนขอโทษแล้วเราก็ต้องให้อภัยใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
ใช่
กล้าให้อภัยเพื่อนไหม ถ้าเพื่อนทำแกล้งแล้ว ถ้าเพื่อนขอโทษ ต้องให้อภัยเพื่อนไหมครับ
ไม่ให้อ่ะทำไม
ให้อภัยก็คือไม่โกรธเพื่อนแล้วใช่ไหมครับ
ไม่
โกรธเพื่อนไหมถ้าเพื่อนแกล้ง
ไม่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 
เอากล้าอย่าหนีบมือตัวเองสิ อันนี้เพื่อนไม่ได้แกล้ง นี่แกล้งตัวเอง <laughs> กล้าแกล้งตัวเองเนี่ย
ก็ยังไม่ได้กินกับตัวเอง
แกล้งตัวเอง หนีบมือตัวเองเนี่ย นี่ไง นี่ไง อ้าว สำลีทำยังไงต่อดูสิลูก สำลีชวนปุยฝ้ายไปเล่น คุณแม่ของสำลียื่นตะกร้าขนมให้ เด็กๆไปเล่นกันเถอะจ้า แล้วเอาขนมไปแบ่งกันกินนะจ๊ะ สำลีจ้า ลูกต้องเล่นดีๆนะ อย่าเล่นอะไรแปลกๆให้เพื่อนตกใจอีกล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีใครยอมเล่นด้วยนะ ครับแม่ สำลีรับคำ กล้าจะเป็นแบบปุยฝ้ายหรือจะเป็นแบบสำลีเนี่ย
ก็อยากเป็นกับกา
ฮะ อ๋อ เป็นแบบกล้านะโอเค
โอเคเป็นแบบป้าด้วย
แบบ โอเค แบบกล้าก็คือไม่ดื้อ ไม่ซน ไม่แกล้งเพื่อนนะ
ถ้าก้าร้องไห้ ไป แล้วก้าหนักก็นอน หมอนก้าก้าแล้วก้าก็ห่มผ้าห่มแล้วก็มีตัวไป หลาน หลาด้วย
เหรอลูกที่ไหน ตัวประหลาด
นี่ไงอันที่อ่านนิทาน
อ๋อนี่ตัวประหลาดก็คือไม่ใช่หรอก สำลีเขาแกล้งเพื่อน เขาแกล้งปุยฝ้ายนั่นเอง พอวิ่งไปถึงกลางทุ่ง อ๋อ จู่ๆสำลีก็ถามปุยฝ้ายว่า เธอคิดว่าฉันเป็นเด็กประหลาดหรือเปล่า ใครๆก็เลยไม่ชอบเล่นด้วย ฉันนี่แย่จัง อ๋อ เนี่ย สำลีเขาถามปุยฝ้าย ปุยฝ้ายรู้ว่าสำลีไม่ได้ตั้งใจทำให้เพื่อนๆโกรธ แต่เป็นเพราะชอบเล่นอะไรแปลกๆมากกว่า จึงตอบว่า เธอไม่ได้เป็นเด็กประหลาดหรอกนะมากินขนมกันเถอะแล้วค่อยมาเล่นกันนะ
ไม่ไม่ไม่ก็อยากเอา
กล้าอยาก
กิ๊บผมป้า
อ๋อครับครับกล้าครับเนี่ยป้าเรากำลังอ่านนิทานอยู่นะลูกนะ
เอามาหนีบ
นะเราต้องมีสมาธิอย่าทำให้ผู้ชมงงนะ
ถ้ากล้าทำให้ผู้ชมงง
งงผู้ชมจะไม่ฟังเราเลยนะครับ
ใช่
มาดูต่อนะมาอ่านต่ออุ้ย ปุ
เอา
ยฝ้ายสอนสำลีเอ้ยสอนสำลีเล่นเกมตั้งหลายอย่าง
ตั้งหลายอย่าง
เกมที่ทั้งสนุกและไม่แปลกประหลาดสำลีก็มีเกมสนุกมาสอนปุยฝ้ายเล่นเหมือนกันไหนคนตัวไหนปุยฝ้ายค่ะ
นี่ไง
ตัวไหนครับ ถูกต้องอันนี้ใคร
อันนี้คือ
สำล
สามลีกับโบยไฟ
ี ปุยฝ้ายครับ
โบยไฟกับพลี
เป็นเพื่อนกันแล้วนะสำลีดีใจที่เป็นเพื่อนกับปุยฝ้ายปุยฝ้ายเองก็ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับสำลี เพราะสำลีเป็นเพื่อนใหม่ที่น่ารักกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนี่ไงใช่ไหมครับถ้ากล้าไปโรงเรียนก็จะเจอเพื่อนนะ
ใช่ ก็จะเจอเพื่อน
เพื่อนครับจบแล้วครับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
นี่ อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือ ดูรูปก่อนดีกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับ สรุปว่ายังไงครับที่ปุยฝ้ายไม่ชอบสำลีเพราะอะไรลูก
เพราะ
เพราะว่าสำลีเนี่ยไปแกล้งเพื่อนใช่ไหม ใช่ไหมลูก
แล้วก็มีตัวประหลาดด้วย
เอาทำเป็นเอาของขวัญให้แต่ก็แกล้งอยู่ดีเนาะ แกล้งเอากบผูกโบก พอเพื่อนเปิดกบก็กระโดดพุ่งเพื่อนตกใจเลยนะ
ออกมาจากของขวัญเลย
แล้วใครจะไม่ตกใจล่ะถ้าเป็นกล้าจะตกใจไหม
ก็จะตกใจ
ใช่ใช่ทีนี้สองคนนี้ก็จะ ขอโทษกันแล้วนะ
แต่นี้ล่ะร้องไห้ไม่หยุด แต่แล้วอันนี้ล่ะอันนี้มีไหมตัวประหลาด ตัวนี้อุ้ยมีด้วยอ่ะ
ครับ
ทำไมหายไป หายไป
นี่ไงนี่ไงครับ
นี่ไง แล้ว และนี้อ่ะก็นอนเฝ้าหมอนไว้
ปุยฝ้ายนอนไม่หลับเพราะว่านึกถึงว่าผีเด็กที่บ้านนั้นน่ะ
ที่บ้านนั้นน่ะมันกลัวตัวประหลาดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันกลัวตัวประหลาด
โอเคนะครับเราอ่านจบแล้วนะครับงั้นก็ขอบคุณผู้ชม
บัว มันตกกระต่ายค่ะเราก็บอกกับก้าแม่ค่ะ ตรงนู้นมันมีตัวประหลาดผีเด็กอยู่ตรงข้างในอยู่
ใช่ใช่เพราะว่าทีแรกอ่ะปุยฝ้ายเขาคิดว่า บ้านโน้นน่ะมีผีเด็กใช่ไหมเพราะว่า
น่ะ
สำลีแกล้งโผล่หน้าอยู่ข้างพุ่มไม้ใช่ไหมลูก ปุยฝ้ายก็เลยคิดว่าเป็นผีเด็ก แต่จริงๆไม่ใช่ เขาคือเพื่อนบ้านใหม่กันนั่นเอง ใช่ไหมลูก
มันไม่ใช่ตัวประหลาด
ใช่แล้วเขา
แล้วก็ตัวกระต่ายก็ถามป้าแม่ขา ป้าขา ตรงนู้นก็ไป ตัวกระต่ายตัวไป ตัวนี้น่ะ มันไปเฝ้าใบไม้ไว้ตัวประหลาดตัวนี้อ่ะมันก็จะโผล่มา
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่า
นี่มันอยู่ข้างใน
พ่อสำลีเขาแอบซุ่มอยู่ประตูพุ่มไม้เขาจะแกล้งปุยฝ้ายเนาะ ทำให้ปุยฝ้ายตกใจ แต่ตอนหลังเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใช่ไหมลูก รักกันแล้วใช่ไหมครับ นะ โอเค จบแล้วครับเอ้ย
สวัสดี
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณ
ยกมือไหว้ด้วยลูก ยกมือดีๆ อย่าทำแบบนั้นครับอ่ะเร็วลูกเร็ว ขอบคุณให้ป้าขอบคุณด้วยก็อย่าเพิ่งปิดอ่ะนั่งดีๆ ป้าจะพาสวัสดีขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะกล้าขอบคุณด้วยลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ พูดเพราะๆลูก
ขอบคุณครับ
อ่ะปิดได้แล้วครับ